สวัสดีครับ อยู่กับรายการ yomost Club นะครับ อยู่กับผมโยโมสนะครับ วันนี้ก็จะไม่ได้มา cast เกมนะครับ แต่จะมาสอนวิธีการลบโปรแกรมอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ใช่กด delete นะครับ คือส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็เวลาจะลบโปรแกรมก็คลิกตรงนี้กด delete แบบนี้ครับ กด delete กดตอบ yes เช่นแบบนี้มันก็จะไปอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ งั้นเราจะมาสอนกันเลยดีกว่าครับ ครับ ขั้นแรกไปกดตรงนี้ครับ กดที่ Start อันนี้ที่ผมทำคือของ Windows 7 นะครับ กดที่ Start แล้วจะไปที่ Control Panel แล้วก็ไปที่โปรแกรมแต่อันล่างนะครับ อันนี้ แล้วก็มันก็ขึ้นรายการโปรแกรมต่างๆที่อยู่ในเครื่องเราไม่ว่าจะโปรแกรมอะไรก็ตามหาเอา เราอยากลบอะไรก็หาเอา หา ก็ของผมก็จะไม่ลบอะไรนะครับ เพราะว่าโปรแกรมผมก็ใช้ทุกโปรแกรมครับ ก็ถ้าจะลบก็สมมติผมจะลบสมมตินะ อันนี้แค่สมมติเฉยๆผมไม่ลบหรอกสมมติผมจะลบอันนี้เราก็จะขึ้นอันนี้ ขึ้นตรงนี้มาให้ เราก็จะต้องกดตรงนี้ พอกดปุ๊บ มันก็จะมีแบบเป็นหน้าของโปรแกรมที่เราจะลบอ่ะ มันจะขึ้นมา แล้วให้เรากดไปตามที่มันบอกอ่ะ แล้วถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษก็อ่านภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็หลอกเราไม่ให้เบี่ยงเบนอ่ะ ไม่ให้เราลบอ่ะ แถมยังโดนไวรัสอีกอ่ะ แต่ถ้าใครถ้าลบตรงนี้ได้อ่ะ มันก็จะลบจากเครื่องไปอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ส่วนโปรแกรมนี้ครับ โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดเนี่ยในรูปโลกนี่ไหนวะโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับ โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนี่ครับ เนี่ยโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดเนี่ยถ้าเราลบเนี่ยกดมันก็จะมีของแต่ละปุ่มมันก็จะมีแตกต่างกันไป อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ พอเรากดไปปุ๊บ สมมติผมกดนะ ผมกดเฉยๆมันจะมีบอกให้กดต้นต่อไป ดำเนินถอนการติดตั้งเสร็จสิ้น ผมไม่ยกเลิกนะครับ ก็คือ ถ้าเราลบโปรแกรมเนี้ยไอโปรแกรมที่ผมชี้อยู่เนี่ย มันจะทำการลบเสร็จปุ๊บ แล้วมันบอกให้ปิดเครื่องด้วยครับ มันจะโปรแกรมแต่ตัวก็ต้องทำตามที่มันบอกนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถลบอย่างสมบูรณ์แบบได้ ก็สิ่งที่ผมสอนไปใช้ประโยชน์ได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ